สวัสดีค่ะ เอฟ ซี นะคะ วันนี้มาเจอกับเจ๊หนึ่งเลยค่ะ ยามเย็นวันพฤหัสหยุดอีกสองวันก็หยุดแล้วนะคะนี่เตรียมเครื่องเอาอะไรดีจ๊ะ
เอา ยำหมูยอ
หมูยอใส่
หอยแครง
หมูยอไข่แครง
จ้ะ
ใส่ปลาร้าไหม
จ้ะ
หมูยอหอยแครงปลาร้าใส่ข้าวโพดไหลบัวเหรอ
ข้าวโพดมะม่วง
โพดมะม่วง พอพูดนะมันก็จะเลื่อนลงบางทีก็งุดงิดงุดงิด เขาก็เย็บมาแบบให้มันได้มาตรฐานนะแต่ว่ามันก็
หน้าเราไม่ได้มาตรฐาน
<laughs> นะเราไม่ได้มาตรฐานโทษไม่ได้ค่ะ
โทษแมสไม่ได้
อันนี้เป็นยำหมูยอหอยแครงนะคะปลาร้าข้าวโพดมะม่วงเหรอโพดอย่างเดียว
มีมีหลายบัวด้วยเหรอ
มีนี่ไงพี่หนึ่งเลยถามว่าใส่ใส่บัวไหม
ใส่หลายบัวก็ได้ไม่เอามะม่วง
โอเค แบบหมูยอชิ้นใหญ่ๆกันเลยนะคะนี่
เอาเอาไม่ต้องใหญ่มากพี่หนึ่ง
<laughs> อ้าปากไม่ไหวนะ เวลาเคี้ยวมันเจอคำโตๆ เดี๋ยวมันหลุดไปอยู่ในตัวนั่นแหละ เผ็ดกลางนะคะ ปลาร้าด้วย ตาล แล้วก็มะนาวนะคะ กับปลาร้าฉ่ำๆเลยแต่เผ็ดกลางนะคะอันนี้ลูกค้าบริบุว่าเผ็ดกลางแล้วก็มีไหลบัวด้วยค่ะ ใส่ไหลบัวกับข้าวโพดนะสองอย่างเลย นี่ค่ะ อันนี้ต้องตัดเล็กๆใหญ่เดี๋ยวเคี้ยวไม่ได้ <laughs> มีลูกค้าเมื่อวานนะ เอาเล็กๆนะน้องหนึ่ง นี่เลยค่ะ แต่อร่อยนะใส่น้ำปลาร้ายิ่งนัวเลยแบบนี้กระท้อนที่หนึ่งก็มีนะตอนนี้มีตำกระท้อนด้วยนะ เปรี้ยวปากเลย
มีหลายอย่างไงอยากกินหลายอย่าง
<laughs> พอบอกกระท้อนก็อยากเนี่ย วันอาทิตย์วันอาทิตย์ ตอนนี้หน้ากระท้อนแล้วค่ะมันเป็นผลไม้ตามหน้าด้วยแหละเราไม่ได้ทำตลอดไงกระท้อนแล้วต้องกินหน้านี้แหละ
ช่วงนี้เพิ่งจะออกจากถ้ำได้ เดียว
<laughs> เก็บตัว นี่เลยค่ะ นะคะก็จะโรยเครื่องนะคะอันนี้หอยแครงหมูยอหนึ่งร้อยบาทค่ะ แล้วก็ปลาร้า
มาละ
ปลาร้ากุ้งสด
กินยำเลย แล้วใช่ไงเอ้ยนี่ไง
ใส่หมึกไข่ เหมือนวันนั้นเหรอ
วันนี้มาร้านเสื้อผ้ามาวันนี้
ไม่นั่งเหรอ
เขาห้ามนั่งอยู่นะ <laughs> นอนเลย <laughs> เอาห้ามนั่งเรานอนเรานอนกินใช่ไหม
ใช่อ่ะ
อย่าทำอย่างนั้นเลยเดี๋ยวพี่ไม่มีที่ยืน <laughs> อันนี้กุ้งสดหมึกไข่ค่ะปลาร้าด้วยเนาะ
เยี่ยมมากนะ
จ้า
เผ็ดได้ไม่หวาน
ไม่หวานปลาร้านะ
ครับ
วันนี้เอามาคุมเลยอ่ะเห็นไหมคุม คุมรสชาติเองเลย
นี่จำเมียผมด้วย
<laughs> พี่สาวไม่ใช่เหรออุ้ย
เมีย เฮ้ย
อุ้ย
มันเป็นใครเนี่ย
โอ้โหไม่น่าใช่แม่
ใช่ไหม
ฉันโสดนะ
อันนี้หยอกหยอก
เฮ้ยวันนี้ฉันโสด
โสด
เป็นใครอ่ะ
มันจะเป็นใคร
ฉันโสด
มายิงยิงแรงมากเลย จ้าอันนี้หมึกไข่กุ้งสุกนะคะนี่ไอ้กุ้งสดค่ะแม่ครับพูดผิดเลย
เดี๋ยวถ้ามีเสียงเพลงไงเดี๋ยวเราไปตัดเอา
นี่เลย ปลาร้าฉ่ำๆข้าวโพดเลย
เจ๊หนึ่งบอก แฟนคลับหน่อยครับเรื่องภาพเรื่องอะไรเนี่ย ทีมก็ขาวก็ดำเนาะทีเนาะ
อืม
พยายามจะแก้ไขแล้วเดี๋ยวเรา
ใช่
ซื้อโทรศัพท์
เดี๋ยวเราแก้
ปั่นเงินก่อน
<laughs> ปั่นเงินก่อน
ตอนนี้ต้องทนถ่ายไปก่อนนะครับ
เอฟ ซี รบกวนชมไปก่อนนะคะเดี๋ยวปรับปรุงให้ กำลังรีบนะรีบปั๊มเงินอยู่ปรับปรุงจะซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่มาถ่ายให้มันจะมีปัญหาอยู่ที่โทรศัพท์หน่อยนะคะ นี่เลย
ช้าหน่อย
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้าหมึกไข่กุ้งสด เดี๋ยวหยุดสองวันน่าจะไปออกเรือหาหมึกไข่ หาหมึกไข่ก็เขาให้หยุดไงพื้นที่มันไม่มีขาย มันตรงกับถนนคนเดินและทีนี้มันยังไม่ให้เปิด จ้าร้อยห้าสิบค่ะ คุณค่ะ
เอาอะไร
เอา เอามะม่วงข้าวโพด ก็ปูม้า
มะม่วงข้าวโพดปูม้า
ไอ้นี่
ไข่แมงดา
อ่ารู้เรื่องคิดว่า
มึงกินบ้างไข่แมงดา
คิดปะเนี่ย
ปลาร้า
เอาไม่กินไม่ใส่
เอาหอยแครงคิดว่า
ไข่ไข่แครงกับปูม้านะ
อ่า
เพราะนาลุงไป ลุงไปไหน
นี่เลยอันนี้เป็นปูม้าหอยแครง ข้าวโพดมะม่วงนะคะปลาร้าเหมือนกันไม่เปรี้ยวนะ
จ้า เปรี้ยวเผ็ดได้
เปรี้ยวเผ็ดได้อันนี้
เอ้ยเผ็ดไม่ต้องเผ็ดอันนี้ไม่ต้องเผ็ด
โอเค
เดี๋ยวน้อง
กลาง
โอเค
เดี๋ยวน้องกินไม่ได้
อันนี้รสชาติปกตินะ
จ้า
อันนี้ร้อยห้าสิบเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยจ่ายก็ได้รีบจ่ายจังเลย <laughs> อันนี้ไม่ต้องเผ็ดมาก ปลาร้าได้ จาน ที่รักรอแป๊บหนึ่งนะ ข้างหลังข้างหลัง <laughs> นี่เลยค่ะ ข้าวโพด อืมเสียดายจังเลย ปูม้าหอยแครงนะคะปูไข่ด้วยนะคะเนี่ยแน่นๆเลยไข่แน่นๆให้
คือจะซื้อข้าวราด
เอฟ ซี ดูนิดนึง ก็มะม่วงด้วย
ไม่กินยากิน ก็นี่ไงหน้าหน้าร้านขาย มึงจะกลับบ้านเหรอ
อ่า แล้วโรยผักนะคะ
แล้วมึงจะกลับบ้านไหมกลับไป
เมนูนี้คือ
ปูม้าปูอ่าปูม้าหอยแครงร้อยห้าสิบบาทจ้าข้าวโพดมะม่วง
บอก บอก เอฟ ซี ด้วย
ช้อนไหมจ๊ะ ช้อนป่ะ
ช้อนเอาค่ะ
แล้วก็ แซลมอนหอยแครงแยกน้ำไปนะ หอยแครงแซลมอนค่ะชิ้นโตๆหนาๆก็เลยค่ะ ใครเปิดวะ เฟล เฟล
ฟิล
ปิดโทรศัพท์กันดี เปิดเพลงทำไมอ่ะ แล้วก็หอยแครงเลือกเลยวันนี้หยุดเหรอจ๊ะ
ข้าวดึกพี่
อ๋อเหรอกินก่อนอยากกินมาหลายวันแล้ว
ก็ไปเจอนี่
นี่เลย อันนี้ปลาร้านัวได้ค่ะเอาข้าวโพดไหลบัวเนาะหรือไหลบัวอย่างเดียว
อะไรบ่
ไหลบัวอย่าง นี้เลย
ข้าวโพดเดี๋ยวมันหวานเดี๋ยวเบรก
โอเค ปลาร้าปลาร้าเมื่อวานกินหมดไหมอ่ะ
แม่กินหมดได้ปะละ
ไม่เหลือใช่ไหม
ฮะ เขาชอบนะเพราะว่ามันหนึบดีอะไข่หมึกก็อร่อย
อืม
ก็ดีนะมันแบบไข่
จะต้องกินเนื้อไม่ต้องเคี้ยวเนื้อใช่ไหมอันนี้ฉ่ำๆเลยค่ะเราแยกน้ำไปนะคะวันนี้อย่าใส่ถุงไปให้ลูกค้า
ค่ะ
เดี๋ยวผักอะไรอย่างนี้หนึ่งใส่ไปในกระปุกให้เนาะ
ได้
แล้วเดี๋ยวไปถึงก็เทราดได้เลย
ค่ะ
เข้างานเลยไหมคะเนี่ย หรือกลับบ้าน
อะไรนะ กลับบ้าน
ก็ แยกข้าวโพดออกไป
ไงนะ
จะเหมาเดี๋ยวมีกระปุกต่างหากแยกน้ำไป แล้วก็ใส่ไหลบัวนะคะแยกไปเลยอันนี้ลูกค้าแยกนะคะ ติดตามพี่หนึ่งช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก Channel ด้วยนะ เราทำ YouTube ด้วย
เอาช้อนเอาช้อนไหมคะ ค่ะไม่ต้องก็ได้ค่ะ
เพื่อวันไหนทำงานเซเว่นดึกๆก็เปิดดูดึกๆไม่มีใครก็เปิดดูคลิปเจ๊
อ๋อแม่เหรอ
โอ้วันนี้ร้านยำแหนมมาด้วยอ่ะ
โอ้ฟ้าสวยเลย
อืม ก็ใส่มะเขือราชินี โรยผักนิดนึงอันนี้เป็นผักที่เอาไปเทราดนะคะ สองร้อยบาทจ้าแซลมอนกับหอยแครงอุ๊ย
ค่ะ ค่ะขอโทษด้วยไม่ได้กดยังย่อยมา
ไม่ได้ค่ะไม่เป็นไร
อันนี้เอามาฝากค่ะแมสนะคะ
โอ้ย ขอบคุณค่ะ เยอะเลยนะตอนนี้เหมือนเป็นแฟชั่นกับ
ได้
ที่บ้านไปแล้วตัวเอง
แต่จริงๆที่ใส่อยู่ไม่ซ้ำเลยสักอัน
เหมือน
สั่งมามีสิบสี่อันมีสิบสี่ลายคิตตี้
ใส่ไปเลยเนาะขอบคุณมากค่ะ
ไม่ก็จะได้ลดไอ้นี่ครับแมส surgical ของที่โรงพยาบาลด้วย
อืม
ประหยัด
ประหยัด
ขี้เกียจใส่ mask surgical
ถึงเป็นแบงค์ร้อยหมดนะ
ได้ค่ะเกรงใจจังเลย
ไม่เป็นไร
ใครจะเอาไว้ถอด
มันมีบ้างแล้วแหละแต่ว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดจ้ะขอบคุณมากค่ะเจอกันวันอาทิตย์นะ
ค่ะเจอกันวันจันทร์เนาะอาทิตย์เหรอคะ
อาทิตย์จ้ะ
นึ่งเอาใหม่ค่ะ
หอยแครงกับอะไรลูก
หมึกนะ
ปลาร้าไหมคะ ไม่เอา ข้าวโพดมะม่วงไหลบัว ข้าวโพด ก่อนนะ แล้วจะฝาหา ถูกไหม อืม ฝามันหายไปไหนอันนึง กำลังมองหา อันนี้หมึกไข่หอยแครงนะคะไม่ลาข้าวโพดเผ็ดกลางเนาะ ตั้งแต่ย้ายมาก็ไม่ได้กินกันเลยนะเนี่ย น้อยมากได้โอกาสมาหาพี่ นี่ค่ะหมึกไข่หอยแครงฉ่ำๆกันเลยนะไข่แน่นๆเลยนะคะ ไข่แน่นจริง ข้าวโพดเลยจ้า นี่ค่ะ เมนูนี้ร้อยห้าสิบบาทจ้า นี่เลย
อ่ะ กินข้าวก่อนนะ
จ้า
สี่สิบบาท
เดี๋ยวเอาตังค์ให้นะลุงขอบคุณมากค่ะ
เท่าไหร่นะ
สี่สิบบาท
สี่สิบโอ้ ลุงไม่ได้ลุงได้ตัว
<laughs> พูดพูดดูเหมือนลุงไม่มีตังค์ติดตัวเลย
ต้องถามคุ้มกันนะ ไม่ได้เงินห้าพันแล้ว
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
นะแต่พรุ่งนี้พรุ่งนี้เต้
ข้าวโพดหมึกไข่
บอกประยุทธ์เลยแหละ
ข้าวโพดหมึกไข่
ไม่ล้าครับ
ไม่หลานะ
ก็บอกประยุทธ์เลยแหละ
บอกมาเยอะ ข้าวโพดหมึกไข่ ไม่ล้า บางวันไม่มีหมึกไข่ตอนนี้พี่หนึ่งจะใช้ไข่ล้วนๆเลย กลัวลูกค้าไม่มีไข่กิน <laughs> ไข่หมึก เมื่อวานเอาไข่มาอย่างเดียวก็ขายดีเนาะ แป๊บเดียวแหละหมด เผ็ดกลางนะคะ ไม่มาคนเดียวล่ะแฟนไปไหน
กลับบ้าน
อืม
ที่ทำงานปิด
เลยกลับต่างจังหวัดเลยหลายวันเนาะ
กลับไปคุยอยู่
อยู่ไหนอยู่กุยอ๋อ
คุย
นี่เลยขาดลูกค้าอีกหนึ่งคนเลยเนี่ย <laughs> คนกินไม่อยู่ ปิดนานเหรอหรือว่าพักหนึ่ง
ขอให้ทำอาทิตย์ละสองวันเองอะ
อืม
โรงแรมอะ
อืม ก็วันไหนมีงานก็กลับมาเงี้ยเหรอ
เขาให้ทำ ศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม จ้าหนึ่งร้อยบาทจ้า หมึกไข่ข้าวโพดนะจ๊ะเมนูนี้ช้อนปะ
ไม่ใช่
พูดเองเลยเองอยู่คนเดียว
ปกติใช้มีดหั่นนะครับ แต่ให้ไวก็ใช้ตะไคร้หั่น
เขาเรียกอะไรนะ
นะ
คนบ้านบึงเขาเรียกตะไคร้เหรอ
เด็กบ้านบึงด้วย
แต่บ้านบึงเอ๊ะคนบ้านบึงพูดอย่างนี้เหรอ
ผมออกเสียงสระไม่ค่อยชัดนะครับ
ติดปกติลิ้นไก่
ฟันติดฟันค่ะ
ปกติลิ้นไก่สั้นใช่ไหม
พอแล้วใส่อะไรนักหนา
โอ้ยเดี๋ยวไม่อิ่ม
ดูดิโคตรเยอะเลยราคาก็ถูกอีก กล่องก็ใช้กล่องอย่างดีเลยนะครับ ใช้ซ้ำกลับมาใช้ใหม่ได้
ไข่แดง
เดี๋ยวซี่ใส่ทีหลัง ดุจัง
ปกติชอบกินไข่แดงหรือไข่ดำ
อะไรนะคะ ส่วนมากจะเจอดำอะค่ะ
ปกติ
หายแล้ว ดีนะมด
วันนี้เรามีนี่นะผลไม้นะคะตามหน้าด้วยนะ
ผลไม้ตามหน้า
คือยำกระท้อนค่ะ
หน้าใครหน้าอามเหรอ
<laughs> ฤดูกาลฤดูกาล
ฤดูกาล
ตามหน้าฤดูกาล
นึกว่าตามหน้าถ้าตามหน้าฉันก็เป็นอย่างนี้เลยแม่
ส้มโอ
แตงโม
แตงโม นี่เลย มะม่วงเราจะขูดใหม่นิดนึง คนเยอะแค่ไหนก็จะขูดให้ใหม่ๆนี่แหละเนี่ยจะได้กรอบๆ นี่เลย น้องเขาไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ นี่เลยค่ะ
นี่ค่ะ
ฉ่ำๆกับเนื้อแซลมอนนะคะแซลมอนมะม่วง
beautiful เรียบร้อยสองร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่พิเศษ
ได้เลย แล้วก็มา แซลมอน แซลมอนกุ้งสดของหนูปลาร้าเนาะอันนี้เนาะ ของหนูใส่อะไรลูกไหลบัว ข้าวโพด นี่เลย แซลมอนกุ้งสด แล้วก็หมึกไข่
ผีเอา
สวัสดีค่ะ ยำอะไรดีจ๊ะ
เดี๋ยวยายจะเปิดร้านอยู่แล้ว
ไอซีอ่ะ
ยำยั่วเย
ที่ไหนกันอ่ะ
อันนี้ปลาร้าเผ็ดกลาง
เสร็จแล้วเหรอ
ขายต่อให้วันหยุดเนี่ยแล้ว
เอาไปสองขีด
นี่ค่ะ อันนี้ไหลบัวกับข้าวโพดนะคะนี่
อีซูซุเข้าเลิศมากเลยอ่ะอีซูซุ
ปังใหญ่แล้วปังไม่ไหวแล้วแม่
อ่าไม่มีสองเอ้ยเดือนที่แล้ว
ปังไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย
จัดแน่นๆกับไหลบัวไปนะคะ
มีอะไรให้ถ่ายไปไหนก็ได้
ดังนิดนึงไหมคะ
แล้วก็ข้าวโพดนิดนึง
พี่ข้าวไข่เจียวที่ปังอยู่นะ
นี
แสน่เลยอะ
ใช่
อาม
ข้าวไข่เจียวหน่า
ที่ข้าวไข่เจียวที่ว่าตลกตลกอะที่มันไปขายที่ปานอะ
ข้าวไข่เจียวไหนวะ
จะมี
กินหมดไหมเนาะจัดจุกไปเลยเนี่ย <laughs> สองคนเหรอ นี่เลยค่ะกับ แซลมอนหมึกไข่แล้วก็กุ้งสดค่ะเมนูนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ ได้เลย แล้วต่อไปจ้าของหนู มาด้วยกัน
ด้วยกันค่ะแล้วก็มีลูกค้าใหม่
ใส่หิ้วรวมไหมลูกหิ้วรวมกันนะ
สั่งเลยจ้า
ปลาร้าป่ะลูก
ข้าวโพดกุ้งสดนะคะ
ข้าวโพดกุ้งสดปลาร้า
แซลมอนด้วย ค่ะ ใส่ได้หมดค่ะ
กุ้งสดแซลมอนข้าวโพด
กุ้งสดแซลมอนข้าวโพดนะคะข้าวโพดอย่างเดียวเนาะ
จ้ะ
ใส่ปลาร้าไหมเอ่ย ใส่ปลาร้านัวๆเลิศ เอายำอะไรดีจ้า
เลือกเมนูกันได้ค่ะสับปลาร้าได้นะ ปลาร้าเดี๋ยวแซลมอนกุ้งสดข้าวโพดโอเค เผ็ดกลางนะคะ กับกุ้งสดตัวโตๆกันเลยนะคะ เอฟ ซี เราไม่เจอกันนานมากเลยน้องอามนะ สามเดือนเลย
สามเดือน
ตัวใหญ่ขึ้นกันทั้งคู่ค่ะ
ตอนนี้กำลังจะเริ่มลดแล้วแม่
ลดอะไร
ตอนนี้กำลังจะจะลดเพราะว่ามีผลิตภัณฑ์เข้ามาดูแล
จะลดแล้วจะเอาจริงแล้ว อืมโอเคนะ
บอกว่าเห็นเห็นแบบว่าอยากให้ผอม
อยากให้ผอม <laughs> เห็นว่าอยากให้ผอมนะ
<laughs> ใช่พอเห็นแล้วแบบอยากให้ผอม เพราะว่านางบอกว่าไปเจอรูปเก่าๆแล้วบอกว่าอุ้ยทำไม
เดี๋ยวถามย้ำอีกทีเนาะแป๊บนึง
อืม บอกรูปเก่าแล้วมันผอมก็เลยเอออยากให้ผอมขอดูแลได้ไหมบอกเออโอเค
ขอดูแลได้ไหม ได้ประสบความสำเร็จนี่ขายได้เยอะไง
<laughs> ใช่
<laughs> สวัสดีค่ะยำไหมคะเลือกเมนูกันได้ค่ะ
ลายชูยใช่ไหม
<laughs> ตอนนี้นะมองหน้าก็ไม่รู้ว่าใส่นี่หมดแล้ว เผ็ดไหม เผ็ดกลาง
เป็ดกลางนะคะ ตอนนี้คือใครใส่คือใครเดินมาเราก็ไม่รู้เพราะใส่แมสแต่ถ้าตาสวยนี่คือจบ
<laughs> ตาแบ๊ว
ต้องมองตา
ตาแบ๊วมาเลยใช่ไหม
ใช่
ตาบิ้วคิ้วโก่งขนตางอนเนี้ย
เลิศอันนั้นลูกสาวแม่
<laughs> แล้วก็ข้าวโพดค่ะตัดตึงๆเลย ต้องรับมีดหน่อยนะเริ่มไม่ไหว
อืม
ถ้ามันปื๊ดเดียวจบ
อันนี้เท่าไหร่อ่ะแม่
อันนี้สองร้อยค่ะ
สองร้อยบาทนะคะ
เป็นกุ้งสด เนี่ยค่ะ กุ้งตัวยักษ์ นี่ค่ะ แซลมอนกุ้งสดฉ่ำๆ
อืม
กุ้งสดหมึกไข่
เรียบร้อยค่ะเอาอะไรดีคะ
ปลาร้าไหมคะ ใส่ข้าวโพดหรือมะม่วงไหลบัว
เอามาเรื่อยๆทุกคน
เอาไปไม่ใส่ปลาร้า
ไม่ใส่ปลาร้า
ไม่ใส่ปลาร้า
<laughs> คนหน้ายักหน้าแต่คนหลังใส่
เอารสจัดนะ
คุณ คุณแม่บอกว่าใส่ได้ลูกบอกไม่เอานะคะ
ห้ามนั่งขอบหาดนะเดี๋ยวมีตำรวจมาโวยวาย เดี๋ยวพี่หนึ่งไม่มีที่ยืนขอบคุณครับ ไม่ไม่ไม่ยืนนะเขาไม่ให้ขายเขาให้งดขายเลยถ้าแบบถ้าคุมไม่ได้อะค่ะเขาก็จะแบบไม่ให้ขายแต่เราก็พยายามบอกลูกค้านะ
อืมเขาไม่ให้ขายเลยเหรอ อืม เอากุ้งสด
กุ้งสดหมึกไข่
ปลาหมึกไข่
จ้าได้จัดให้
ข้าวโพดนะคะ
ไม่ได้เลยถือไม่ได้ สวัสดีค่ะได้แล้วค่ะลูก หาอยู่ สองร้อยห้าสิบค่ะ
ลูกค้ามาเอาของ
เดี๋ยวหลังเลย <laughs> เดี๋ยวปลาร้ายังใส่หัวยิกเลย
<laughs>
<laughs> แต่เผ็ดโอแต่เผ็ดได้ใช่ไหมเผ็ดได้
เผ็ดได้
สวัสดีค่ะยำไหมคะ อ่า กุ้งสดเดี๋ยวเราไปตัดไม่ไข่ ที่เราตัดนี่เราตัดให้พอดีคำนะคะ <laughs> กุ้งตัวมันใหญ่ใช่
น้องเราเคี้ยวไปเลยทีเดียวตักคำหนึ่ง
ใช่
นี่ปลาหมึกไข่ ถ้าตัวเล็กก็จะให้สองตัว
ใช่ค่ะ
อืม
บางวันไม่มีหมึกไข่ก็ล่อไข่หมึกเลยค่ะ
ให้มึงมาเลย
<laughs> กดเพราะลูกค้าถามทุกวันไงเพราะว่ามันเหมือนมีสามไข่แล้วคนก็จะติดเราอะไรเงี้ย ใช่ค่ะ
ไข่ปูข้างหน้าค่ะ
<laughs> มีไข่ปลาด้วยแต่วันนี้หมดค่ะ เพราะว่าจะได้มาก็วันเสาร์ช่วงเช้า เราก็จะเคี่ยวทีห้าหกโลไปเลย
คนก็มาเรื่อยๆเนาะแม่เนาะเนี่ย
ต้มเลย ใช่ค่ะเรื่อยๆข้าวโพดอย่างเดียวนะคะ เมนูนี้
เดี๋ยวถ้าเอ่อถนนคนเดินประกาศเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวมีจะอัปเดตให้ทุกคนทราบนะคะแล้วก็มาเที่ยวกันได้นะ
ตอนนี้ยังไม่เปิดนะคะ
เพราะถึงเปิดโรงแรมก็ยังไม่เปิดให้นอนนะแม่
ใช่ใช่ใช่
นี่เรียบร้อยจ้า
จ้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จุก